สนับสนุนโดยเฟสติลอนคอมบิธาตุอาหารเสริมที่จำเป็นสำหรับพืช ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันเหมือนเช่นเคยครับผมทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ในช่วงทิดบ้วนบอกกล่าว วันนี้มาบอกมากล่าวกับท่านผู้ชมเรื่องของกุหลาบซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความรัก หลายเพลงบอกว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์แต่ถ้ารักให้เป็นก็ไม่ทุกข์ ท่านผู้ชมที่เคารพครับแต่ที่เราปลูกกุหลาบแล้วเราทุกข์โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กุหลาบในหน้าแล้ง หรือว่าฤดูร้อนแล้วบอกว่าหน้าฝนก็มีโรคอย่างหนึ่งหน้าหนาวก็เป็นโรคราแป้ง powdery mildew และถ้าเผื่อว่าเลยหนาวไปแล้ว เข้าสู่ช่วงแล้งอะไรจะเกิดขึ้นกับกุหลาบครับ ตัวที่จะสร้างปัญหามากก็คือเพลี้ยไฟครับท่านผู้ชม เพลี้ยไฟจะไปทำให้กุหลาบที่จะแตกใบออกมาแทนที่ใบมันจะแผ่ตามปกติแล้วก็กลายเป็นใบที่ใหญ่สมบูรณ์ตามปกติ ใบมันจะเล็ก แล้วก็จะมีอาการหงิกหงิกงองอ อันนี้เป็นผลจากการที่เพลี้ยไฟมาดูดกลิ่นครับท่านผู้ชมครับถ้าเราจะกำจัดเพลี้ยไฟ ทางธรรมชาติก็คือเราก็ควรจะรดน้ำให้ชุ่มใบกุหลาบ และให้ใบแห้งก่อนค่ำนะฮะแต่ถ้าเราจะต้องป้องกันเพราะเราปลูกเยอะก็จะต้องใช้สารป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟ ตัวอย่างกรณีแอสเซนต์ที่จะใช้ฉีดพ่น นะฮะ กุหลาบก็จะแตกใบมาได้ตามปกตินอกจากเพลี้ยไฟแล้วยังมีศัตรูอีกตัวหนึ่งก็คือไรศัตรูพืชแทนที่เราจะเห็นว่าใบมันเขียวสดใส ใบมันก็เป็นจุดประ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  และถ้าดูให้ดีจะมีเป็นคล้ายๆสีแดงๆเล็กๆเป็นจุดๆนั่นคือการทำลายของไรแดงครับ เราก็ควรจะใช้กำมะถันผงคูมูรัสฉีดพ่นป้องกัน นอกเหนือจากการที่รดน้ำให้เปียกใบ แต่ว่าให้ใบแห้งก่อนค่ำ กุหลาบในทุกฤดูกาล ปัญหาหนึ่งก็คือว่ามันจะมีหนอนเจาะดอกกุหลาบครับ นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นยังมีศัตรูพืชอื่นๆอีกเหมือนความรัก เราจึงต้องทนุถนอมความรักให้ถูกวิธีด้วยครับสนับสนุนโดยปุ๋ยตราพิรามิดมีหลายสูตรให้เลือกใช้ตามความต้องการของพืชธาตุอาหารพืชคุณภาพปุ๋ยตราพิรามิดของบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด